สนั่น
โอ้โห
ขอบคุณนะครับ ก็ สวัสดีทุกคนนะฮะในฐานะผมวันนี้เป็นถึงผู้ใหญ่และกำนัน เป็นประธานจัดงานในวันนี้เกี่ยวข้าวถ้าผิดพลาดประการใดผมผู้ใหญ่และกำนัน ต้องกราบขอโทษไว้หน้าที่นี้ ในฐานะผมผู้ใหญ่และกำนัน กูว่าผู้ใหญ่กับกำนันแยกกันมาเถอะเดี๋ยวจะเดินเหยียบหัวกันเข้าอ้าวใครจะมาเริ่มงานเอาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เร็วๆเข้าเถอะ
เชิญเชิญเชิญ
อุ้ย
ครับผมครับ
เร็วๆเข้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ย ขอเวลาแป๊บนึง
ไปเร็วเด็กๆทุกคนไปเร็วไหม
อุ้ยเธอ
ตื่นเต้น
คนเยอะ
โอ้
จังเลย
มากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
นั่นน่ะสิ
อุ้ย
ดูสิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ย
ตายแล้ว
โห
เธอ
อ้าวสวัสดีจ้า
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้
สวัสดีสวัสดีเฮ้ยเฮ้ยเก็บผ้าเก็บผ่อนเร็วไอ้หาฝนจะตกแล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ทำไมจ๊ะ
หายกับขาคกเดินให้ว่อนหมดเหรอ
เฮ้ย
ตายแล้วแหมใหญ่กำนันทำไมพูดอย่างนี้คะ
อ๋อนี่เป็นคนไงเนี่ย
คนค่ะ
โอ้ดูแล้วคนไม่ทั่วเนาะ
อันนี้จมูกจ้ะไม่ใช่คางคก
อ๋อ เอามาร่วมงานขอบคุณนะขอบคุณ
เธอไม่น่าตอกย้ำหรอก จ้ะวันนี้จะมาเกี่ยวข้าวกันแต่ช่วงนี้ขาดเคียวหาเคียวไม่ได้
อ๋อหาเคียวไม่ได้
ใช่
ก็ไม่ยากนี่จมูกมึงไง เกี่ยวเข้า
ฉันว่ามึงอ่ะ
กูได้ยินแล้ว
เออนั่นแหละอย่าไปยอมสิ
เฮ้ยผู้ชายเยอะมากเลยอะ
อ๋อ หมาขายฝ้ายด้วย
ฝ้ายที่ไหนละฟางค่ะผู้ใหญ่กำนัน
อ๋อฟาง อ๋อครับ
ขอบคุณมีปุ้ยนะคะ
นั่งพูดน่ามีเรื่องอะ
ปก
แล้วจัดงานเรียบร้อยดีไหมคะเนี่
อ๋อ
ย
จัดงานนี่พร้อมแล้วงานพร้อมแล้ว
พร้อมยังคะ
เฮ้ยอันนี้ใครวะเนี่ย
คนเยอะแยะมากเลย
ปีนี้ใหญ่โตจังเลยนะจ๊ะ
ปีนี้ต้องใหญ่กว่าทุกๆปี
จ้า ตื่นเต้นจังเลย
หมู่ขวด เห็นหรือเปล่า เราสงสัยเหลือเกิน คนมารวมตัวกันตรงนี้เยอะแยะมากมาย
อ่ะ ครับ
เขามีจัดงานอะไรกันเข้าไปถามมันหน่อยได้ไหม
น่ากำลังจะมีงานกันอยู่นะพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณนะคะ
หนุนเห็นผู้ชายคนนั้นไหมหมู่ขวด
ขอบคุณแม่ยกนะคะ
นั่นน่ะ
แต่งตัวดูดีมีภูมิฐาน
พี่แอนนะคะ
เด่นกว่าเขาหมด
ถ้าอย่างนั้นหมู่ขวดเนี่ยเข้าไปถามผู้ชายคนนั้นก็แล้วกัน
ขอบคุณแม่ยกพี่สาวนะคะ
ว่าเขาจัดงานอะไร
ได้เลยพระเจ้าค่ะ ไอ้คนที่ดูดีมีภูมิฐานเนี่ยนะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ออพี่ฝ้ายด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าท่านเป็นใครครับ
พี่คะ หนูเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
พี่ตรงดิ่งมาคิดว่าหนูเป็นผู้ใหญ่หรือกำนันหรือไง
เอาไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณครับ
หนูไม่ใช่ผู้ชาย
อ๋อ
ขอบคุณนะคะพี่โจโจ้
เนี่ย
ใช่คนนี้มาที่ว่าภูมิฐานน่ะ
นะคะ ขอบคุณนะ
ไม่ใช่
คนนู้น
คนไหน
นู่น
ผู้ชายคนนั้น
อ๋อ คนนี้ใช่ไหม
ขอบคุณเจ้าของแบรนด์น้องสกินนะคะ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับผม โอลิเกเรานี่ดังนะ
ทำไมอ่ะ
ขอบคุณครับ
ใครบอกเราไม่ดังนี่ไม่เชื่อแล้ว
คุณพี่โจ
ทำไม
ป้ายไฟเต็มไปหมดเห็นไหมนะ
ไหนอ่ะ
ของเบลมั่งของเต๋ามั่งเอสมั่ง
เออฮะเออฮะ
นุ่นป้ายไฟดาวอยู่แม่งหน้าวัดนนดูที่น่ะ
ป้ายไฟดาวเหรอ มันเกี่ยวอะไรกับอันน่ะ
เอาน้องดาวไง
อ๋อ
ดัง
อ๋อน้องดาว
ติดอะไรป้ายข้างหน้าไม่รู้
ครับ
ไม่ใช่อันนั้นไฟวัด
นี่
มาร่วมงานเหรอ
แล้วนะแฟนคลับใครมายืนถือป้ายตั้งนานแล้วไม่ยอมลงมาสักที
ของพี่นีนะคะ
อันนั้นไฟยินดีต้อนรับของวัดเขา
ขอบคุณครับ
ศิลปินคณะเราบอกว่าไอ้ใครว่าศิลปินที่ชื่อยินดีต้อนรับ
ไม่มีเขาหมายถึงว่าต้อนรับที่จะมาทำบุญมาร่วมบุญ
อ่า
ถามก็เลยหมู่ขวดว่าเขาจัดงานอะไรกัน
ท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แต่งตัวดูดีมีภูมิฐาน
ครับผม
ท่านเป็นใครครับเนี่ย
อ้าว ผมไง
นะฮะ
ผู้ใหญ่และกำนัน
คุณแม่ออนนะคะ
ทำไมมาใกล้จัง
สองยศ
อ๋อ
ป้าแป๋วนะคะ
ผู้ใหญ่ครับ
ครับผม
ผู้ใหญ่
ทางนี้
ผมคุยกับผู้ใหญ่
อ๋ออ้าว แล้วเดินไปไม่บอกกูแล้วนะผู้ใหญ่
นะจ๊ะ
ครับ
ผู้ใหญ่ครับ
ครับผม
ที่นี่จัดงานอะไรครับเนี่ย
จัดงานลงแขก
เฮ้ยทะลึ่งยังเลย
ไม่ได้ทำเรื่องครับ
จะฟ้องกำนันกำนัน
กำนันอยู่ทางนี้ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ลงแขกคืออะไรครับ
ลงแขกเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว
ครับ
อ๋อนี่อ๋อเราไม่บอกลงแขกเกี่ยวข้าวแล้วมาพูดลงแขกอย่างเดียวก็ทะลึ่งตายดิ
คุยกับใครครับ
คุยกับกำนันเนี่ย
กำนันครับผม
กำนัน
ครับ
โอ้แล้วไปไหนมาเนี่ย
ก็มาจากข้างหลังจะไปข้างหน้ามาจัดงานนี้
อ๋อครับ แล้วคนเยอะไหมฮะ
นะคะ
โอ้คนเยอะคนเยอะวันนี้จัดยิ่งใหญ่เลย
ผมเนี่ยมากันสองคนกับเพื่อน
เอ้าแล้วเป็นคน
อยากจะมาขอร่วม
มาขอร่วมเป็นคนที่ไหนแล้ว
ผมมาเอาผมเป็นคนที่อื่น
คนที่อื่น
ใช่
เอาคนบ้านเดียวกันเลย
คนบ้านเดียวกันได้ไงล่ะผมคนที่อื่น
ก็คนที่อื่นก็เรียกที่นี่ว่าที่อื่นเหมือนกัน
ดูสิกำนัน ผู้ใหญ่เขาเล่นลิ้นกับผมเนี่ย
มึงเรียกกำนันมายืนตรงนี้
คนไหนกำนันคนไหนผู้ใหญ่เนี่ย
เขาควบสองตำแหน่ง
นี่ครับกำนัน
อันนี้ กำนันเหรอครับ
ครับ นี่ผู้ใหญ่
อ๋อขอจับมือกับกำนันหน่อยครับ
ครับ
ยินดีได้รู้จักนะครับกำนัน
ครับผมยินดีครับ
สวัสดีท่านกำนันครับ
แล้วก็ท่านผู้ใหญ่
สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างครับกำนันช่วงนี้หมู่บ้านเจ้าเจ็ด
มึงก็คุยกับคนเดียวที่ เขาจะได้ไม่ต้องเดินมาเดินไป
เขาก็ยืนอยู่เฉยๆนี่แหละ
และนี่จัดงานอะไรนะครับ
จัดงานลงแขกเกี่ยวข้าว
อ๋อเป็นประเพณี
ขอร่วมด้วย
เป็นประเพณี
พอดีว่าผมทั้งสองคนน่ะเพิ่งเคยมาหมู่บ้านเจ้าเจ็ดครั้งแรก
โอ้ย
และก็ไม่เคยเจอประเพณีอะไรแบบนี้เลยถ้าหากว่าอยากจะขอร่วม เกี่ยวข้าวด้วยได้ไหมครับ
โอ้โหยินดีเลยยินดีเลย เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะเริ่มงานเลย
ได้เลยครับถ้าไม่รบกวนครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
เราเกี่ยวข้าวกับเขากัน